สนับสนุนโดยเวเฟอร์สอดไส้ครีมตรากัสเซ่นอร่อยเข้มเต็มเต็มชิ้น ธรรมชาติพัฒนาเพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภคขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ มิตซูบิชิ Heavy Duty มี nano air filter ช่วยกรอง PM 2.5
ระทึกกลางเมืองชล คนขี่จักรยานยนต์ไล่ยิงรถเก๋งเสียงดังสนั่นเมือง ชาวบ้านหนีตายวุ่นสุดท้ายถึงรู้ความจริง
ปิดเกาะล่าคนร้ายสุดโหดฆ่ารัดคอหัวหน้าพยาบาลสาวหมกห้องพักหลังกลับจากเที่ยวพร้อมหนุ่มปริศนาได้ยินเสียงทะเลาะก่อนเป็นศพ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวเย็นอมรินทร์นะคะ 21 พฤษภาคม 2568 อยู่กับพี่ปุ้ยวัสมนค่ะ
ปอนสรันรักครับ
และจอยสจีค่ะ
ช่วงนี้ยังอยู่ในเทศกาลบุญบั้งไฟนะคะ เวลาที่เราไปดูบุญบั้งไฟเนี่ยนะคะ บั้งไฟเวลาจะลุ้นก็คือตอนจุด
ใช่ค่ะ
ว่าจะขึ้นไหม
ครับ
พอขึ้นแล้วเนี่ยมันจะสูงสุดเท่าไหร่นี่คือเวลาที่เขาลุ้นนะคะ แต่ต้องบอกค่ะว่าชาวบ้านที่นี่เขาก็ลุ้นเหมือนกันนะคะ บุญบั้งไฟเป็นบั้งไฟตะไลล้านอยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะ ตกลงว่าลุ้นแบบไหนไปดูเลยค่ะ สนุกเท่ากับแกเล่าเลยนะ
โอ้ย
ค่ะผู้ใหญ่บ้านปลอดภัยนะคะ ไม่มีอะไรค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมมาที่ภาพนี้กันหน่อยนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่กลางตลาดจังหวัดระยอง อันนี้รุ่นใหญ่เขาหึงหวงกัน คุณลุงกับคุณป้าเลิกลากันไปแล้ว แต่ปรากฏว่าลุงบอกว่าไม่ ถ้ามึงเลิกกับกูมึงตาย หลังจากนั้นลุงฉุดกระชากป้าอยู่กลางตลาด ป้าบอกช่วยด้วย ช่วยด้วย ไม่มีใครช่วยป้าเลยค่ะ เรื่องดราม่านะก็คือว่ามันรอการระบายเพราะว่าเขาทำทางกันอยู่ เห็นแบบนี้แล้วคิดถึงทุเรียนเลยอะหลินกับหลงลับแล
ค่ะ
ไม่ท่วมนะให้กำลังใจชาวสวนค่ะ
อ๋อ ครับ
ค่ะคุณผู้ชมส่วนเหตุการณ์นี้ที่มหาสารคามมีคนคลั่งค่ะคนที่ไปสยบเนี่ยเป็นทางด้านของผู้ใหญ่บ้านคนคลั่งเนี่ยมีไม้ในมือแต่ผู้ใหญ่บ้านสู้ด้วยมือเปล่าคุณผู้ชมดูคลิปค่ะ
ฉะนั้นเพิ่มบทลงโทษน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับโหวตแอป
ค่ะ
34 HD วันนี้ค่ะ
มาโหวตกันเยอะๆนะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักเบรกกันสักครู่เดียวค่ะช่วงหน้ามาตามกันต่อนี่ต้องบอกเลยนะคะว่าระทึกเลยกลางเมืองชลหลายคนคิดว่าเอ๊ะเขาถ่ายหนังบู๊กันอยู่หรือเปล่าไม่ใช่นะคะมีเหตุการณ์คนขี่จักรยานยนต์ไล่ยิงรถเก๋งเสียงดังสนั่นหวั่นไหวชาวบ้านหนีตายปมเหตุเป็นอะไรเดี๋ยวช่วงหน้าต้องตามกันต่อส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะปิดเกาะล่าเลยที่สมุยสุราษฎร์ธานีหลังจากที่มีคนไปพบศพหัวหน้าพยาบาลถูกฆ่ารัดคอสภาพศพเปลือยกายคนร้ายจะเป็นใครช่วงหน้าตามกันค่ะ
พบกับ ซีนูนิว 4EVE โบกี้ไลออนไดซ์และบอยแบนด์ from DMD Music วันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายนนี้ที่ One Bangkok Forum กดบัตรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส All Ticket ทุกสาขาทั่วประเทศ Cry Flower Music
เซ็นทรัลพัฒนาตั้งบริษัทเซ็นทรัลพัฒนากรีนโกรทมุ่งสู่ decarbonization อย่างเป็นรูปธรรม พร้อมผนึกพันธมิตรสายกรีน ต่อยอด Better Futures Project BC RE Lifestyle Roadshow ทั่วทุกภูมิภาค
สำหรับงานในปีนี้จะมีพันธมิตรมาร่วมมากขึ้น แล้วเราก็จะมีการทำโรดโชว์เนี่ยไปยัง6จังหวัดนะคะในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย รวมถึงเราก็พยายามที่จะใช้เรื่องของเด็กรุ่นใหม่เข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้น
เฮียใช้น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทยเหรอ
ใช่ ใครๆก็ใช้ฟ้าไทย อร่อยตัวจริง
ลุงก็ใช้
ป้าก็ใช้
น้ำก๋วยเตี๋ยวฟ้าไทย อร่อยตัวจริง การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง
คู่ซี้ของหลิงออม เจเล่บิวตี้ เช้ารองท้อง บ่ายอร่อยสดชื่น เย็นเติมวิตามิน หิวดึกสองซองนี้ คู่ซี้คลายหิว เจเล่บิวตี้ อร่อยง่าย คลายหิว ทุกที่ทุกเวลานะคะ
เฮ้ย ผมขาวไม่เป็นไร
แต่ผมไม่ขาวดูดีกว่า ผมใช้แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิครับ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะมันเผ็ด
คูโบต้าโฉมใหม่ 52 แรงม้า แรงดุด้วยเทคโนโลยี Cat V ประหยัดน้ำมันทำงานได้ต่อเนื่อง ดุกว่าที่คิดจ่าฝูงพันธุ์ใหม่ ทลายขีดจำกัด
เสียวฟันแบบนี้ยาสีฟันธรรมดาอาจไม่พอ ต้องนี่เลย Sensodyne Multi Care ด้วย 3 พลังช่วยปกป้องฟัน ช่วยลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่น ครบคุ้มด้วย 3 พลัง ใช้ได้ทุกวัน
อยากกินไก่ทอดย่าทำเอง
กว่าจะอร่อย ย่าลองนี่คนอผงปรุงซองเหลือง มีเนื้อไก่2เท่า อร่อยถึงเนื้อ หอม อร่อยครบจบ ยิ่งกินยิ่งอร่อย เจนนี่ได้หมดคนอซองเหลือง
คู่ซี้ของหลิงออม เจเล่บิวตี้ เช้า บ่าย เย็นหรือดึก คลายหิวด้วยเจเล่บิวตี้ ทุกที่ทุกเวลานะคะ
นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้ร้องเพลงสดในรายการ ผมรักชีวิตตัวเองณช่วงนี้มากที่สุดเลย มีการทำผิดพลาดอยู่ทุกวันที่เกิดขึ้นแต่ผมมีความสุขกับการผิดพลาดมากเลยนะช่วงนี้
อย่าไปยึดติดกับอะไรครับ จริงๆ การเปลี่ยนแปลงมันก็คือโอกาสที่จะทำให้เราแบบไปเจอในสิ่งที่ดีกว่าด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
คุณสองคนดูสดชื่นมากเลยอ่ะ นี่เป็นเพราะโปรเจกต์ใหม่ที่จะทำถูกต้องไหม
ติดตามได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 5 ทุ่ม 5 นาทีทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อย เขียวเนียบ Magic X ระเบิดความอร่อย เขียวสนุก
พบกับซีนูนิวโฟอีฟโบกี้ไลออนไดซ์และบอยแบนด์ from DMD Music วันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายนนี้ที่ One Bangkok Forum กดบัตรที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส All Ticket ทุกสาขาทั่วประเทศ Try Flower Music
จะเกลียด จะรักหน้าร้อน ก็สาดด้วยกันได้ เป๊ปซี่ซ่าหน่อยไหม
ลัคกี้นากา นาคาจตุมงคล
ได้เวลาเติมความสนุก Magic X น้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าว ดื่มอร่อยเขียวเนียบ Magic X ระเบิดความอร่อยเขียวสนุก
การกล้วย Live Experience จองบัตรได้แล้ววันนี้ทาง Ticket Melon
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
ปากสะอาด ปากสะอาด
ปากสะอาด
เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
รสดี ใช้ง่าย ช่วยลดคราบฟัน ช่วยลดกลิ่นปาก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
เปิดประสบการณ์ใหม่ให้ธุรกิจไทเฟกซ์อนิก้าเอเชีย 2025 พบนวัตกรรมอาหารและเครื่องดื่ม ค้นหาเครือข่ายคุณภาพ อัปเดตความรู้ในโลกธุรกิจ 27-31 พฤษภาคมนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
คู่ซีของหลิงออม เจเล่บิวตี้ เช้า บ่าย เย็นหรือดึก คลายหิวด้วยเจเล่บิวตี้ ทุกที่ทุกเวลานะคะ
สนับสนุนโดย ใหม่ข้าวเกรียบ PR Big Bag รส sour cream และหัวหอม ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
ไปดูวัยรุ่นสร้างตัวที่กำแพงเพชรนะคะ ผู้ชายชื่อสุรนาถค่ะ อาชีพรับซื้อของเก่านะคะ ก็จะทำงานกับคนที่ไปเอาของเก่ามาขาย แต่ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดาค่ะ นอกจากรับซื้อของเก่าแล้วยังมีอีกหนึ่งบทบาทคือตีคนแก่ผู้ชมจะเห็นนะคะว่าสุรนาถเนี่ยนะคะ หรือว่านายนาคเนี่ยขี่รถเหมือนกับเป็นรถกวาดทั้งนั้นเลยเก่งแต่กับคนแก่ใช่ค่ะ
โอ้นะฮะส่วนในการนี้คุณผู้ชมครับที่ชลบุรีครับเมื่อวานนี้เขาบอกว่ามีคลิปที่หลายคนเห็นแล้วก็ตกอกตกใจ แล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยตกใจกันไปหมดเลย เพราะว่าลักษณะคือเป็นเหตุการณ์ที่เหมือนคนเนี่ยแต่งชุดคล้ายๆกับไรเดอร์แล้วไปหาเรื่องอีกคนหนึ่งที่ขับรถเก๋งคุณผู้ชมฮะความวุ่นวายที่มันเกิดขึ้นเห็นว่ามีการยิงปืนกันด้วย ชาวบ้านต้องหนีตายกันจ้าละหวั่นฮะ
เอาใจมาลุกไปเปิดลุก
ก็คือไม่อยากโดนจับ แล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าโดนจับพร้อมยาบ้ากี่เม็ด1,000 เม็ดฮะ
แล้วก็เสพมาด้วย
เสพมาด้วยเรียบร้อยครับโดนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเห็นเขาบอกกันว่ามีทางด้านของกลุ่มตุ๊กตุ๊กที่เขาเนี่ยทะเลาะกันไม่แน่ใจนะคะว่าทะเลาะอะไรแต่มีอาวุธค่ะไม่ว่าจะเป็นทั้งปืนทั้งท่อนเหล็กรวมไปถึงระเบิดอาวุธเนี่ยครบมือเลยสุดท้ายมีคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ดูภาพค่ะ
เพราะเบาะแสสำคัญตอนนี้รถหายไปนะครับนั่นหมายความว่าเดี๋ยวอาจจะต้องมีการไล่กล้องวงจรปิดว่าคนที่ขับรถเก๋งของเธอเนี่ยไปในเส้นทางไหนบ้างและที่สำคัญเหตุการณ์เกิดขึ้นบนเกาะสมุยนั่นหมายความว่าหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องมีการปิดเกาะกันเลยในการที่จะตามหาคนก่อเหตุมาให้ได้ครับ
เชื่อว่าไม่นานค่ะเพราะว่าอยู่ภายในเกาะนี้แน่นอนนะคะคุณผู้ชมส่วนเหตุการณ์นี้ที่อุดรธานีเขาบอกว่ามีเรื่องของปอบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยคือมีบ้านหลังหนึ่งเนี่ยทางด้านของพ่อตากับลูกเขยเขาอยู่ด้วยกันเหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่คุณผู้ชมค่ะปรากฏว่าอยู่ดีๆทางด้านของพ่อตาทำแบบนี้กับลูกเขยค่ะ